สวัสดีครับ มาทำความรู้จักความแตกต่างของ สี่ ภูมิภาคกันครับ ประเทศไทยเราสามารถแบ่งออกเป็น สี่ ภูมิภาคหลัก ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ แต่ละภาคมีลักษณะทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูด หรืออาหารการกินของแต่ละภาค สวัสดีเจ้า ใช้ทักทายของคนภาคเหนือ ภาคเหนือ วิถีชีวิตของคนภาคเหนือ ชาวเหนือมีชีวิตเรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ อาชีพหลักคือเกษตรกรรมและหัตถกรรม เช่น ทอผ้า แกะสลักไม้ การแต่งกาย แต่งกายด้วยผ้าพื้นเมือง มีวัฒนธรรมล้านนา เช่น ฟ้อนเล็บ หรือยี่เป็ง และใช้ภาษาท้องถิ่นอ่อนหวานนุ่มนวล อย่างเช่น สวัสดีเจ้า อาหารพื้นเมืองภาคเหนือ รสชาติจะออกทางเค็ม มัน และไม่เผ็ดจัด นิยมกินกับข้าวเหนียว เช่น ข้าวซอย สวัสดีเด้อ ใช้แทนคำว่าสวัสดีของภาคอีสาน ภาคนี้คือภาคอีสาน คนอีสานเป็นคนขยันอดทน ใช้ชีวิตเรียบง่าย รักพวกพ้อง อารมณ์ดี อาหารของคนอีสาน รสชาติจัดจ้าน เน้นเผ็ด เค็ม เปรี้ยว กินคู่กับข้าวเหนียว และผักสด เช่น ส้มตำ ลาบ ไก่ย่าง ต้มแซ่บ สวัสดีครับ ภาคกลาง คนภาคกลางโดยทั่วไปมีลักษณะนิสัยที่แสดงออกถึงความอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นมิตร พวกเขามักจะให้ความสำคัญกับความสงบสุข อาหารของคนภาคกลาง มีรสชาติกลมกล่อม ครบทั้งหวาน เค็ม เปรี้ยว และเผ็ด พันพรือ แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ใช้ในการทักทายของคนภาคใต้ ภาคใต้ คนใต้มีบุคลิกนิสัยหลากหลาย การพูด การเจรจา